ล่ะครับวิทย์ cross หนีมาวิทย์แหวกข้างในมานั่นเหลือเกินหนูเด่นลองส่องสามคะแนนแบงแบง ยี่สิบห้าต่อยี่สิบเจ็ดครับหนูเด่นคุณแอมมี่บอกคนเชียร์ใจจะวายครับโอ้โหที่สนามตอนนี้ผมหูอื้อไปหมดแล้วครับ เอาล่ะมาดูโหหนูเด่น cross ได้สวยครับแหมท่าสวยจริงๆครับหนูเด่น ยูกิดูโซนข้างในของฮูเปอร์ครับมันแน่นสุดๆครับจะแกะกันยังไง ยูกิขึ้นลูกนี้ติดบล็อกคุณคุณแล้วหนูเด่นสองคะแนนลงไปครับโอ้ไปเข้ามือหนูเด่นครับสี่สิบห้าต่อสี่สิบเจ็ดครับยูกิแหม่ข้างในมันตันอีกแล้วครับ ฮูเปอร์ลงมารับเร็วมากครับ ปาดออกมาให้หนูเด่นระยะกลางสวยงามครับหนูเด่นสี่สิบเจ็ดเท่ากันครับ
เข้ามุมตรงนี้ต้องหนีให้ดีครับหนูเด่น หนูเด่นเข้ามุมแล้วแก้ออกมาได้ให้มาที่วิทย์วิทย์ทะลุแล้ววิทย์ขึ้นวางซ้ายวิทย์วัดกับฮารุเลยครับไม่ได้แล้วลูกนี้แย่งกันอยู่หนูเด่นแย่งดีครับเรียบร้อยครับ
ขึ้นแบบมีสตินะ อารู้ครับเรากลับมา หนูเด่นโอ้ยมันเด้งลงไปอ่ะเด้งลงไปครับ
โอ้โห หนูเด่นกับทรงผมใหม่ครับโอ้ปากมาที่เดอะจุเดอะจุให้มาแล้วโอ้โหลอกจ่ายครับเคอรี่
โอ้
connection ไม่ได้แล้วหนูเด่นใช้สามดีไม่ได้และ rebound ตรงนี้พุทธาเรียบร้อยครับอีกทีไหมไม่เอาเอามาที่หนูเด่นหนูเด่นเลาะมาหนึ่งสองปัดซ้ายเคอรี่สิบสองครับดูรองเท้ากันหน่อยครับคู่ใหม่ของเจ้าตัวครับ
โอ้โห
เคอรี่สิบสองของหนูเด่นครับวันนี้เด่นจริงครับ
จะโดนเชแย่งอยู่แล้วครับเอาแล้วลูกนี้หนูเด่นหลุดมาครับขึ้นสองคะแนน
โอ้โห แก้มาดีครับยูกิครับแล้วหนูเด่นสั่งหารไม่พลาดแจ๊บแล้วสามคะแนนไม่ลงแล้วหนูเด่น
ใช
rebound ได้และยิงเช็ดแป้นเรียบร้อยครับ
โอ้อิมแพกหนูเด่นแล้วพุทธาส่งมาให้ตอนนี้บอลอยู่ที่หนูเด่นครับหนูเด่นที่กำลัง
หนูเด่นนี้
on fire หนูเด
โอ้โห่
นครับโอ้โห
หลันหกแต้มติด
ห่างอยู่เยอะครับหกคะแนนครับ มาที่หนูเด่นที่กำลัง on fire แล้วขึ้นเกือบจะได้ and one ครับเก็บฟาวไปได้เคอรี่สองครับ เก็บไปได้ครับ
ดูครับไม่มีห่วงเลยครับ
อะไรกันครับเนี่ย แล้วบอลอยู่ที่ยูกิครับตอนนี้ฮีทยังหาทางทำคะแนนไม่ได้เลยครับแล้วหนูเด่นเก็บ rebound ได้ดีครับ
โอ้ลูกนี้สวยครับหนูเด่นครับกับสเตฟเฟนเคอรี่สิบสองครับครับ วันนี้ hustle play ความขยันนี้ใจแอนเขาเอาหมดเลยครับ
เออจังหวะนี้หนูเด่นครับเข้าไปพยายามจะเก็บสองคะแนนครับแต่ได้ฟาวไปครับ
โอ้โหแล้วนี่ครับ
ยากครับ
อันนี้คือคู่สีโปรดเลยนะ
โอ้ใช่ใช่สวยมากครับ แต่ดูจาก stat ครับมัน